Cherry, cherry, boom, boom.
โอ้โห โอ้ยจะบ่ายแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า หิวก็หิว หาอะไรกินดีกว่า หิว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 
She decided that she better check in at home. There was an awful row between her mum and dad. They said she hadn't done this, she hadn't done that.
เนี่ยนะ เห็นทางม้าลายแล้วก็ปวดใจทุกทีเลย ไม่รู้เป็นไรสินะเวลา คนเราเนี่ย เห็นคนรอตรงทางม้าลายเนี่ยโดยเฉพาะภูเก็ตเรากำลังเป็นจังหวัด ที่กำลังจะเป็น international province เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้นะว่า เวลาถึงทางม้าลายแล้วก็มีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็คงคิดว่าเหมือนบ้านเขามั้งว่าเห็นทางม้าลายเนี่ยเราจะต้องหยุดแล้วก็ให้คนที่รออยู่ตรงทางม้าลายเนี่ย เดินไปก่อน ข้ามไปก่อน แต่หามีไม่จริงๆนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะหยุดให้ทุกครั้งเลยแต่บางครั้งเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันนะเพราะว่าคันหลังเนี่ยถ้าตามมาเร็วอะเราก็ไม่กล้าหยุดใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนปั๊มท้ายแบบนี้เลยเป็นอย่างนี้เลยปั๊มท้ายดูดู ดูดู นี่แหละ <laughs> แสดงว่ารถคันนี้เนี่ย มีเสน่ห์ที่บั้นท้าย <laughs> เย้ายวนเย้ายวนมากว่าแต่จะไปหาอะไรกินดี ว้าวไปทางนี้ดีกว่า
There's a moment in the evening when we fortify all my days.
ฝนเริ่มตกแล้วนะครับตอนนี้ เวลาฝนตกเนี่ยไอเราขับรถเก๋งอย่างเงี้ยนะครับมันก็โอเคอยู่นะ ผมเคยขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับเคยขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันลองมองไปข้างหน้าดูนั่นนะ บางคนต้องกางร่มไปด้วยเนี่ยนะ กางร่มไปด้วยขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยอันตรายมากเลยนะครับ คือลำพังมอเตอร์ไซค์นี่ก็อันตรายอยู่แล้วฝนตกอย่างนี้ตกไม่หนักมากเนี่ยนะถนนก็ค่อนข้างลื่นอ่ะ ถ้าจะให้ดีนะน่าจะใส่เสื้อกันฝนนะอันนี้ด้วยความหวังเวิร์ดจริงๆนะครับห่วงใยจริงๆใส่เสื้อกันฝนแต่วัยรุ่นก็ไม่ชอบใส่ก็บอกว่ามันไม่เท่ เฮ้ย เจ็บตัวไม่คุ้มกันนะฮะ เข้ามาบายพาสแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> หาของกินไม่ได้เลย เบื่อมากๆเดี๋ยวคงจะต้องหาตัวช่วย โทรศัพท์หาเพื่อนหน่อย โทรไม่ขับ เดี๋ยวต้องหาที่จอดรถก่อนฮัลโหล จากเหรอ กินอะไรดีวะในฐานะที่แกเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาหาร ถ้าถามว่ากินอะไรดี ตอนนี้เหรออยู่บายพาส เนี่ยเยื้องๆบิ๊กซีเนี่ย The Point Bistro อยู่ตรงไหนอะ The Point Condominium เนี่ยอยู่หน้า The Point Condominium อ๋อ <laughs> เจอแล้วไป The Point with thank you จุ๊บจุ๊บ <laughs> เจอแล้วมาเลยอ๋อชัดเจน
The leaves came down when you walk by them all year round. The trees fall at your feet. Southbound birds and
ถึงแล้วนะครับที่นี่ครับโอ้ The Point Condominium ครับตามมันมาดีกว่าแล้ว
they do surround me and our lives.
และที่นี่ครับ The Point Bistro ไปกันเลย